ที่คนรักษาศีล คนที่รักษาศีลเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่มีความหมาย ดังเช่นลูกรักษาศีล ย่อมเป็นที่รักของพ่อของแม่ ลูกที่รักษาศีลลูกคนนั้นจะมีค่ามีความหมายสำหรับพ่อแม่ ลูกคนไหนที่รักษาศีลทำให้พ่อแม่นั้นมีความสุข ธรรมะ จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีคุณค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ผู้ใดรักษาศีล เท่ากับเรารักษาการเป็นมนุษย์ ทุกภพทุกชาติถ้าเรารักษาศีล เราก็เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกภพทุกชาติ ศีลจะรักษาการเป็นมนุษย์ ศีลจะคงไว้การเป็นมนุษย์เมื่อมนุษย์ผู้นั้นรักษาศีล คุณค่าของคนอยู่คนที่รักษาศีล นะ อย่ามันได้บอกมันไม่ได้อย่างที่เราคิดว่าคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ถ้าคนนั้นขี้โกงคอร์รัปชันล่ะ งานได้มาการได้มาซึ่งงานก็ดีเกิดจากการล่วงละเมิดศีลมันก็ไม่มีค่าไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นศีลมันเป็นความจริงของชีวิต เราทำความดี เราทำความไม่ดีที่แจ้งที่ลับกลางคืนกลางวันเราก็รู้อยู่แก่ใจ นี่แหละศีลคือเป็นความจริงของชีวิต ลูกคนไหนที่มีความอดทนลูกคนนั้นก็มีคุณค่าสำหรับพ่อแม่ มีความหมายสำหรับพ่อแม่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ลูกที่มีความอดทน อดทนก็หมายความว่าฤดูร้อนก็สู้ฤดูหนาวก็สู้ฤดูฝนก็สู้เรื่องภายนอก เรื่องง่ายๆในพวกเราทั้งหลาย อันนี้แหละลูกที่มีคุณค่าของคนอยู่ที่คนนั้นมีศีลคุณค่าของคนคนที่มีธรรมะ ก็คือศีลนี่แหละสำคัญที่สุด พ่อแม่จะมีคุณค่าสำหรับลูก พ่อแม่คนนั้นก็ต้องรักษาศีล พ่อแม่จะมีความหมายให้กับลูกเป็นที่พึ่งของลูกได้ลูกเชื่อใจไว้ใจพ่อแม่ตอนเมื่อพ่อแม่รักษาศีล ถ้าลูกคนพ่อแม่คนไหนไม่รักษาศีลเช่นดื่มเหล้า ก็ไม่เป็นที่เคารพรักของลูก เวลาเจ็บป่วยลูกก็ไม่พร้อมที่จะไปรักษา รู้ว่ารักษาหายก็จะไปกินเหล้าต่ออย่างนี้ ยามใดที่พ่อลูกพ่อแม่ขอเงินจากลูก ลูกก็ไม่พร้อมที่จะให้ รู้ว่าให้แม่พ่อหรือ บุคคลที่เราใกล้ตัวเราขอเงินมันก็จะไปซื้อเหล้ากิน อย่างนี้แหละพวกเราทั้งหลาย การล่วงละเมิดศีลเป็นที่เบื่อที่เอื่อมละอาของคนรอบๆตัวเรา ไม่ว่าสามีขี้เหล้าก็เป็นที่รังเกียจของภรรยามันชัด ในพวกเราทั้งหลาย ลูกขี้เหล้าก็เป็นที่รังเกียจของพ่อของแม่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายธรรมะมันว่าในเรื่องปัจจุบัน อดีตมาดีแสนดีแต่มาปัจจุบันนี่มันไม่ดีใช่ไหม เนี่ยพวกเราดีมันเป็นเรื่องอดีต นะมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว มันไม่ดีก็เป็นเรื่องอดีต นะแต่ปัจจุบันก็คือสติ ปัจจุบันต้องอยู่เหนืออดีตอนาคต สตินี่อยู่เหนืออดีตสตินี่อยู่เหนืออนาคต สติอยู่เหนือปัจจุบันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีปัจจุบันเพราะสติมันอยู่สูง เรียกว่าสติมันอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลง สุขทุกข์มันเปลี่ยนแปลงดังคนที่เคยทำดีวันนี้ทำไม่ดีเหมือนหลวงพ่ออลงกต เห็นไหมเป็นบิดาแห่งเอดส์มาผิดพลาดนิดๆหน่อยๆก็ซ้ำเติมหาเรื่อง ข้อผิดพลาดที่ท่านทำเห็นไหมอันนี้คือเห็นชัดได้ชัดเจนพวกเราทั้งหลาย เราต้องอยู่เหนือปัจจุบันเราต้องอยู่เหนืออดีตเราต้องอยู่เหนืออนาคต เราต้องพิจารณา เราไม่ต้องไปตามรู้ เรื่องพระบาทน้ำพุ ดีก็เป็นเรื่องของท่านไม่ดีก็เป็นเรื่องของท่าน เราจงอยู่ เหนือ พระบาทน้ำพุ จึงเกิดคำว่ารู้อยู่เหนือรู้นั่นแหละ จึงเกิดคำว่ารู้ไม่ตามรู้นั่นแหละ รู้แล้วเราก็ละสิ่งที่เรารู้ มันก็ไม่มีอะไรสักอย่างสุขก็ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีทุกอย่างมันไม่มีค่าไม่มีความหมาย เราไปสมมุติขึ้นเองพระบาทน้ำพุก็สมมุติหลวงพ่ออลงกตก็สมมุติ วัดดอนจันทร์ก็สมมุติเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ก็สมมุติดีก็สมมุติชั่วก็สมมุติ แต่เราก็ไปติดในสิ่งสมมุติ พอดีแล้วไม่ดีรับไม่ได้เกิดอาการไม่พอใจเนี่ย เราไปติดในสิ่งสมมุติ แล้วก็เลิกทำความดีความดีไม่อยู่เหนือสิ่งสมมุติเนี่ยพวกเราทั้งหลาย ความดีจริงๆมันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือสมมุติ แต่ความดีของเราไปไว้กับพระหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างเงี้ยพอเขาไม่ดีแล้วรับไม่ได้ เนี่ยพวกเราทั้งหลายทุกอย่างมาเป็นสิ่งสมมุติ ผู้ที่มีสติจะอยู่เหนือสิ่งสมมุติ ผู้ที่มีสติจะอยู่เหนือสิ่งสมมุติสิ่งสมมุติจะไม่มีค่า พระบาทน้ำพุจะดีก็เป็นเรื่องของพระบาทน้ำพุ เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจ เราก็เลือกเอาสิ่งที่ดีที่หลวงพ่อพุทธบาทน้ำพุทำไว้ แม้กระทั่งรัฐบาลเลยยังทำไม่ได้ วันนั้นในอดีตพระบาทน้ำพุเป็นที่พึ่งของคนที่ติดเชื้อเอดส์เป็นที่พึ่ง วันนั้นในอดีตหลวงพ่ออลงกตก็เป็นเทพเจ้าแห่งเอดส์ เห็นไหมแต่มาวันนี้เราจะให้หลวงพ่ออลงกตกลายเป็นโจรเนี่ยมันก็ไม่เหมาะแล้วก็ต้องแยกให้ออก ส่วนไหนดีส่วนไหนไม่ดี เราต้องมีใช้สติกับปัญญา เนี่ย เราต้องใช้สติกับปัญญา ถ้าเรามีสติเรามีปัญญาแล้วเราจะอยู่เหนืออดีต เราจะอยู่เหนืออนาคต อยู่เหนือชั่ว อยู่เหนือดี ปกติมนุษย์มันสมบูรณ์แบบมันไม่มี ในพวกเราทั้งหลาย ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมันไม่มี มันก็ผิดพลาดบ้าง ขาดสติบ้าง แต่ไม่มาก เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย อะไรจะเกิดขึ้น ก็ช่างมัน จะไปตามรู้มัน จะไปยึดติดมัน แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราตลอดเวลา ใจเราต้องการตลอดเวลาก็คือความดี ความดีก็คือศีล ไม่ต้องมาทำบุญกับพระก็ได้ขอให้รักษาศีล มันก็จบตรงนี้ แต่ไม่ต้องมาทำบุญกับพระก็ได้ขอให้นั่งภาวนา แค่นี้มันก็จบ แต่พวกเราทั้งหลายทีนี้มันไม่ทำสักอย่างนะสิ ศีลก็ไม่รักษา ทานก็ไม่ทำ มันก็เหมือนงัวเหมือนควายนะพวกเราทั้งหลาย เราไม่ควรสงวนลิขสิทธิ์ไว้กับพระ ความดีไว้กับพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็สมมุติบัญญัติเฉยๆ เราควรหลงพระธรรมติดพระธรรมนู่น ทำดีได้ดีเห็นไหม ทำชั่วได้ชั่ว เราทำดีทำชั่วกลางคืนกลางวันที่ลับที่แจ้ง เราก็รู้อยู่แก่ใจ เราต้องยึดตรงนี้เป็นหลัก อันไหนดีเราก็ทำ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำ อันไหนดีเราก็เข้าไปใกล้ อันไหนไม่ดีเราก็อยู่ห่างเนี่ย ให้มีสติรู้ รู้แล้วก็ให้เข้า อันไหนดีก็เข้าไปต้อนรับมัน รู้อันไหนไม่ดีก็ออกห่างมัน หนีห่างมัน นี่แหละ พระพุทธเจ้าสอนให้รู้อย่างนี้ ความชั่วความดีมันอยู่คู่กับโลก มันก็เป็นสมบัติของโลก คนดีคนชั่วก็เป็นสมบัติของโลก มีอยู่คู่กับโลก ไม่ได้มีคนดี 100% ในโลกใบนี้นะพวกเราทั้งหลาย เราจะไปยึดติดบุคคลใดก็แล้วแต่ ที่ผิดพลาดมา เราก็ไม่ควรไปซ้ำเติมได้ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงดังองคุลิมาน แม้กระทั่งนิ้วมือพุทธเจ้ายังหมายที่จะตัดนิ้วมือ เห็นไหม ทุกอย่างเรารู้เราทุกอย่างอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่สุด องคุลิมานเป็นโจรกลับมาเป็นอรหันต์ได้เห็นไหม พวกเราทั้งหลายทุกอย่างอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง เราก็เห็นแล้วนี่หมู่บ้านเราเนี่ย จากที่เป็นคนยากจนลำบากเมื่อ 30 ปี 40 ปี วันนี้กลับอยู่ดีกินดี เราก็เห็นแล้วคนวันนั้นในอดีตมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ วันนี้กลับอดอยากลำบากมีชีวิตไม่ดี นี่แหละอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลง เราก็เห็นหมดคนรอบๆข้างเรา หมู่บ้านของเราชุมชนของเรา เราก็เห็นหมดว่าครอบครัวไหนที่ลำบาก วันนี้กลับอยู่สุขสบาย นี่แหละพวกเราอยู่ที่สติ อยู่ที่ธรรมะ ธรรมะได้จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เนี่ย พอธรรมะจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เราจะเห็นได้ เห็นไหม ครอบครัวป้าติ๋ม ลุงจาย สันทราย เห็นไหม อาชีพรับจ้าง วันนี้พ่อแม่เสวยสุข ลูกสองคนดูแลพ่อแม่อย่างดี ลูกก็เป็นครู เห็นไหม แม่ก็รับจ้างซักผ้า เห็นไหม ลำบากขนาดไหน ป้าติ๋ม ลุงจาย ทุกคนรู้นี่ บัดนี้สบายกว่าคนที่มีเงิน 20 ปี แต่วันนี้เงิน 20 ปีมันหาย เห็นไหม นี่แหละพวกเรา ธรรมะนี่สำคัญที่สุด ธรรมะหมายถึงสติจะรักษาชีวิตของเรา รักษาครอบครัวของเรา รักษาสมบัติของเราที่เรามีอยู่ สตินี่สำคัญที่สุด เราขาดสติ เราก็หมดเนื้อหมดตัว เรามีสติ เราก็รักษาทรัพย์ มีทรัพย์ ทรัพย์ที่มีอยู่ก็เพิ่มทวีคูณขึ้น แต่พวกเราทั้งหลาย เราขาดสติ ทรัพย์ที่มีอยู่ก็หมดไป หาก็ไม่ได้ ของเก่าก็หมด ของใหม่ก็ไม่มา จึงเกิดคำว่ายากจนดังที่เราเห็น เห็นไหม คนบ้านเราก็เห็นอยู่จำนวนมาก คนที่มีฐานะความเป็นอยู่ในอดีต เมื่อ 40 ปี เห็นไหม มีฐานะมั่งคั่ง ลูกหลานอยู่สุขสบาย มาวันนี้พ่อแม่หมดลมหายใจ ลูกหลานก็ลำบากอดอยากประสบปัญหา ยิ่งกว่าคนยากจนในวันนั้นอดีต คนยากจนวันนั้นในอดีตอยู่อย่างลำบาก เห็นไหม ลูกมีสติ พ่อแม่มีธรรมะ เห็นไหม สั่งสอนลูก บัดนี้ลูกก็สามารถกอบกู้ชีวิตครอบครัวได้ ครอบครัวจึงมีกินมีใช้ เหลือกินเหลือใช้ ก็มีอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นพวกเรา อะไรที่เกิดขึ้น ที่เราเห็นที่เรารู้ ก็ไม่ควรไปซ้ำเติม ดีก็สงบ ไม่ดีก็สงบ เรียกว่าสงบรู้ สงบรู้ ดีเราก็รู้อยู่ เรียกว่าสงบรู้ ไม่ดีเราก็รู้อยู่ สงบรู้ มันเป็นเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา ดีเราก็รู้ และเห็นว่าตัวนั้นเป็นต้นแบบ เป็นแบบอย่าง เรารู้ เราก็นำมาปฏิบัติ แค่นี้แหละ ดำเนินชีวิตต่อ นี่เรารู้แล้วก็ขยายผล สิ่งที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งดีงาม ให้เกิดความงอกงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรามีสติรู้ว่ามันไม่ดี เราก็มีสติรู้ที่จะหยุด เห็นแล้วมันไม่ดี เราก็หยุด เราไม่เป็นไม่ทำอย่างที่เขาเป็น อย่างที่เขาทำ นี่แหละธรรมะของพุทธเจ้าพวกเราทั้งหลาย มันเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องของชีวิตล้วนๆ จะไปถามถึงนิพพาน ธรรมะของพุทธเจ้าทำให้เราหมดจดบริสุทธิ์ แต่ละวัน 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 นี่คือประเสริฐที่สุดสูงสุดของธรรมะ ไม่ให้สอนให้เราเป็นคนบริสุทธิ์ทุกวัน บริสุทธิ์ทุกวัน หมดจดทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน นี่แหละ ธรรมะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราประมาทพลาดพลั้งเนี่ย เราจะลำบาก มันแก้ไขได้ยาก ก็ขอให้พวกเรามีสติ สตินี่สำคัญที่สุด สติมันเป็นหลักของชีวิตนะพวกเราทั้งหลาย สติเปรียบเสมือนเสาบ้าน ถ้าเราไม่มีบ้านมันถ้าเราไม่มีเสามันจะไม่มีบ้าน ถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่เป็นคนเหมือนคนบ้าเป็นคนเหมือนคนบ้านะเป็นคนเหมือนคนพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นสภาพนั่นแหละไหม เกิดประโยชน์อะไรไหมไม่เกิดประโยชน์ทำดีก็ไม่ได้เห็นไหมพวกเราทั้งหลายเห็นไหมนั่นแหละคือ เราต้องมีสติ เมื่อเรามีสติก็เหมือนคนปกติทั่วไปทำได้ทุกอย่าง นะทำอะไรก็ทำได้ทำหมดชั่วก็ทำได้ดีก็ทำได้นั่นแหละคือว่า เราปกติเมื่อเรามีสติเราจะทำแต่สิ่งที่ดี สติจึงเป็นหลักของชีวิต นะสติเหมือนเสาบ้านเมื่อมีบ้านแล้วมันจะประกอบเป็นบ้านหนึ่งหลังได้เมื่อเรามีสติเราก็จะเป็นคนเมื่อเรามีสติ เราจะเจริญรุ่งเรืองงอกงามก้าวหน้าก็เพราะเรามีสติ มีกินมีใช้เพราะเรามีสติ ในพวกเราทั้งหลายธรรมะมาเรื่องง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่เราไปให้ค่าธรรมะสูงส่งเกินไป ธรรมะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่จิตกับกายเรา ไม่พอใจก็อยู่ที่จิตเจ็บปวดทุกข์ทรมานก็อยู่ที่กายมันก็อยู่ที่อาการสองสิ่งเนี่ย สุขก็อยู่ที่กายทุกข์ก็อยู่ที่กายแต่เรากลับไปอาศัยสุขนอกกาย ไปแสวงหาความสุขทางใจนอกใจเราเห็นไหม เพราะพวกเราทั้งหลาย คนที่ขาดสติหลงทางหลงผิด ไปยึดติดสิ่งนอกกายเอามาเป็นสิ่งสำคัญ คนที่มีสติจะเห็นกายเป็นต้นกำเนิดของความสุข เห็นกายเป็นต้นกำเนิดของความทุกข์ เห็นจิตของตัวเองเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์เห็นจิตตัวเองเป็นเหตุให้เกิดความสุขเพราะนั้นสุขทุกข์อยู่ที่กายกับจิต ของจริงอยู่ตรงนี้ สุขข้างนอกเป็นของปลอม สุขที่มีผัวก็ควบคุมผัวไม่ได้ เห็นไหมมันก็เกิดปัญหาอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันสุขเกิดจากการมีเมียก็ควบคุมเมียไม่ได้และมีปัญหาดังที่เราเห็นปัจจุบัน สุขเกิดจากการมีลูกแล้วก็ควบคุมไม่ได้เห็นไหมอย่างที่เราประสบปัญหาอยู่ปัจจุบัน สุขนอกกาย มันเป็นสุขนอกกายควบคุมไม่ได้ นะพวกเราทั้งหลายสุขนอกกายควบคุมไม่ได้มันก็คงเปรียบเสมือนน้ำแข็งสุขนอกกาย ถ้าสุขในกายเรามันก็เปลี่ยนแปลงอยู่กว่ามันจะเปลี่ยนแปลงใช้เวลายาวนานสุขในกายเปรียบเสมือนก้อนหินและหินผานะมะ กว่ามันก้อนหินแต่ละก้อนมันจะสลายไปใช้เวลายาวนานนะสุขในกาย นะกายร่างกายของเราเป็นธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพตลอดเวลา ก้อนหินก็เช่นเดียวกันก็แปรสภาพตลอดเวลาแต่ก้อนน้ำแข็งมันเปลี่ยนแปลงง่ายเห็นไหมพวกเราเห็นไหมเปลี่ยนแปลงง่าย จากน้ำกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง จากก้อนน้ำแข็งก็ละลายกลายเป็นน้ำ น้ำก้อนน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำอยู่ในถ้วย ถ้วยนะถูกความร้อนของอาทิตย์กลายเป็นไอน้ำพวกเราเห็นไหม ไอน้ำบางๆกลายเป็นไอน้ำหนาๆกลายเป็นเมฆกลายเป็นเมฆเมฆหนาๆกลายเป็นเมฆฝนฝนตกเห็นไหม มันก็เป็นอาการฝนตกถนนลื่นน่ะอุบัติเหตุรถชนไปหาหมอเนี่ยเรียกว่าสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง สิ่งทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับไม่มีอะไรคงทนคงที่ได้เพราะเราไปยึดติดก็จบ เหมือนร่างกายของเราเราแก่ควบคุมความแก่ได้ไหม ควบคุมความเจ็บได้ไหมควบคุมความตายได้ไหมเมื่อเรารู้แล้วเราก็ไม่ต้องไปยึดติดคำว่าความแก่ความเจ็บความตาย ไม่มีใครเกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่มีทุกคนเกิดมาเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายเกิดมาวันแรกมันก็แก่แล้ว1 วัน2 วัน3 วัน จนแก่ถึงทุกวันนี้ นะพวกเราทั้งหลาย ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือปัญญา หรือสติปัญญาให้เราเข้าใจความจริงอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนไม่ต้องสงสัยถ้าปัญญากับสติกับปัญญารวมกันเป็นหนึ่ง มันจะไม่สงสัยดังคำว่าเกิดมา1 วันก็แก่1 วัน เกิดมา1 วันความเสื่อมก็เกิด1 วันเห็นไหม สุขเกิดที่ไหนทุกข์ก็เกิดขึ้นที่นั่น บุญกุศลเกิดขึ้นที่ไหนกิเลสตัณหาราคะก็เกิดขึ้นที่นั่นพวกเราทั้งหลายทุกอย่างมันเกิดที่เดียวกันหมดมันไม่ได้เกิดคนละที่นะ เราเห็นไหมเม็ดมะม่วง เอาไปเพาะเป็นต้นมะม่วงเห็นไหม เป็นต้นเล็กๆเป็นต้นใหญ่ เห็นไหมออกดอกออกผลลูกเล็กลูกโตลูกใหญ่ จนสุกจนเหลืองจนเน่าร่วงหล่น นี่แหละคือชีวิตเราก็เห็นอาการว่ามันเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพตลอดเวลา มันไม่มีอะไรเป็นของของเรามีสิ่งไหนเป็นของเรา มันไม่มีอะไรเป็นของของเราเราเข้าใจว่าเป็นของของเรา เราเข้าใจว่ามันเป็นของของเรา นี่แหละเราถึงทุกข์เราเข้าใจว่าเป็นของของเรา มันไม่มีอะไรเป็นของของเรา นะถ้าอะไรเป็นของของเราแล้วมันก็มีแค่สติเป็นของเรา สติเท่านั้นเป็นของของเรา สติก็เปรียบเสมือนจ็อกกี้ร่างกายเราก็เหมือนม้านั่นแหละ สติก็เหมือนควานช้างร่างกายเราก็เหมือนช้างควานช้างเห็นไหม ถ้าเรามีสติปัญญามันเกิดแล้วมันจะเข้าใจ มันจะควบคุมความเจ็บปวดได้ความเจ็บปวดเกิดขึ้นกี่ร้อยครั้งมันก็ควบคุมได้ดังควานช้างควบคุมช้าง ดังจ็อกกี้ควบคุมม้าถ้าเรามีสติมีปัญญาเราจะควบคุมความเจ็บความปวดที่เกิดขึ้นร่างกายเราได้ นะพวกเราทั้งหลาย มันไม่มีอะไรดีก็เท่ากับความสงบ เราต้องสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในใจของเรานะก่อนนอนทุกคืนเราต้องนั่งสมาธิ มันจะเป็นสมาธิไม่เป็นสมาธิก็เรื่องของมันแต่เราต้องนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นเรื่องของกาย การนั่งสมาธิเป็นเรื่องของร่างกาย เราจิตมันจะต้องบอกจิตเราต้องมีสติ สติ สัจจะเราจะนั่งสมาธิทุกวัน2 ทุ่ม เนี่ยสติมันก็เตือนแล้วถึงเวลา2 ทุ่มนั่งสมาธินะ และนั่งสมาธิมันก็เตือนต่ออีกยังไม่ครบ30 นาทีนะนี่แหละเมื่อเรามีสติ สัจจะสติก็จะไปเตือนสัจจะ ว่าถึงเวลานั่งสมาธินะ สัจจะก็บอกแล้วว่านั่งสมาธิ30 นาทีเนี่ยเราทำทุกวันทุกวันทุกวัน มันก็เหมือนไก่ที่เราเคยขังไปอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมมันนอนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จับไปอีกฝั่งเห็นไหม เราต้องขังกี่วันตั้ง7 คืนก่อนมันถึงจะกลับคุ้นเคยกับสถานที่ใหม่ มาถึงจะขึ้นเล้าขึ้นต้นไม้ต้นที่เราจะให้มันไปอยู่กับต้นนั้น จิตเราก็เหมือนกันเราต้องฝึกฝน อบรมให้จิตนะคุ้นเคย เมื่อจิตคุ้นเคยแล้วทุกอย่างมันก็ปกติ นะให้จิตคุ้นเคยให้จิตรู้กายให้กายรู้จิต ให้กายกับจิตเหมือนดวงอาทิตย์รวมกันเป็นหนึ่งเท่านั้นมีแค่ดวงเดียวนะพวกเราทั้งหลาย ทุกวันนี้กายเราเป็นอาทิตย์ดวงพระอาทิตย์จิตเราเป็นดวงจันทร์มันจึงเกิดปัญหาเพราะอย่างนี้แหละ เพราะอะไรมันเกิดปัญหาเพราะมันขัดแย้งกันมันไม่เป็นเอกภาพ เราจะต้องให้กายกับจิตเหมือนดวงอาทิตย์ หรือให้กายกับจิตเป็นดังต้นมะม่วงโชคอนันต์กับเขียวเสวยถ้าเสียบกิ่ง ต้นเป็นโชคอนันต์ ยอดมันเสียบกิ่งเป็นเขียวเสวยเห็นไหมโชคอนันต์ก็หายกลายเป็นเขียวเสวย ไปหาต้นโชคอนันต์ก็หาไม่เจอจะไปหาเขียวเสวยก็หาไม่เจอมันอยู่เนื้อเดียวกันหมดนั่นแหละพวกเราทั้งหลายกายกับจิตให้รวมกันเป็นหนึ่ง มันจึงเกิดคำว่าสามัคคีกันจึงรู้แจ้งเห็นจริงเมื่อกายกับจิตรวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อกายกับจิตรวมกันเป็นหนึ่งแล้วเราก็จะเกิดปัญญา ปัญญาก็เกิดจากสติกับปัญญารวมกันเป็นหนึ่งจะเห็นความจริงเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์ เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์เห็นไหม เกิดก็ไม่มีเงินที่จะพาไปหาหมอ พอเกิดก็ยังไม่มีเงินให้หมอเห็นไหมนี่แหละคือปัญหา เกิดมาแล้วก็ไม่มีเงินซื้อนมอีกลูกเจ็บป่วยก็ไม่มีเงินจะพาลูกไปโรงพยาบาลอีกเห็นไหม นี่แหละคือว่าเกิดก็เป็นทุกข์แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้นพวกเราทั้งหลาย เราจะไปสนใจเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องอดีตเป็นเรื่องอนาคตขอให้เราอยู่กับปัจจุบัน ให้เรามีปัญญารู้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นกฎของชีวิตให้อยู่กับปัจจุบันให้เราเข้าใจความแก่ความเจ็บความตายให้เราอยู่กับความแก่ความเจ็บความตายให้อยู่ให้ได้ให้เราต้องมีพินิจพิจารณาเมื่อเรามีสติมีปัญญาความตายไม่มีค่า สำหรับบุคคลที่มีปัญญา นะ พวกเราทั้งหลาย คนที่มีปัญญาความตายไม่มีค่าไม่มีความหมาย เพราะคนที่มีปัญญาเข้าใจว่าทุกคนมันเป็นเช่นนี้ ความตายเป็นของสากล ความตายเป็นความจริงของโลก ความตายเป็นความจริงของมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อตาย ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ยั่งยืนเป็นล้านล้านปีมันไม่มี ก็ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย มีสติรู้สึกตัว ว่าวันนี้เป็นวันพระจึงพากันมาทำบุญ มีสติรู้สึกตัวจึงได้ถวาย อาหารภัตตาหารเช้าแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เรามีสติรู้บริจาคการให้ทาน พวกเราทั้งหลายทำดีได้ดี เราทำบุญเป็นสิ่งที่ดีงาม บุญภายนอกคือการให้ทานนี่แหละ บุญภายในคือการนั่งสมาธินะพวกเราทั้งหลาย ก็ขอให้พวกเราทั้งภายนอกภายในให้ได้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เมื่อเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญา ชีวิตเราก็มีคุณค่าและมีความหมาย ศีลสมาธิปัญญาจะทำให้คนนั้นเป็นคนบริสุทธิ์ ศีลสมาธิปัญญาจะเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับบุคคลใดมีศีลมีสมาธิมีปัญญา เป็นที่ยอมรับดังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านดำรงตนการเป็นพระมหากษัตริย์ด้วยศีลสมาธิปัญญา เป็นที่ยอมรับของสาธารณชนมหาชน ทั้งในประเทศต่างประเทศ นี่แหละธรรมะคือความจริง ทุกคนต้อนรับ ทุกคนสรรเสริญ ทุกคนแสวงหา ความจริงคือศีล ความจริงคือสมาธิ ความจริงคือปัญญา เมื่อเราต้องการความจริง เราจะแสวงหาความจริงเบื้องต้น เราต้องทำให้จิตของเรากายของเราประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เราจึงจะพบความจริงเห็นความจริงขอเจริญพร